ถ้างานของคุณไม่ราบรื่น เจอแต่ปัญหาที่ต้องแก้ไขอยู่ตลอดเวลาให้ไปดูที่โต๊ะทำงานของคุณค่ะ ว่าข้างหลังโต๊ะทำงานของคุณ มีสิ่งของมีที่วางเอกสารหรือเปล่านะคะ เพราะว่าที่วางสิ่งของต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะรกหรือจะจัดเป็นระเบียบก็ตาม ย่อมเกิดปัญหาวุ่นวายต่องานที่ทำให้คุณปิดจ็อบไม่ได้ หรือว่างานงานหนึ่งเนี่ยไม่เสร็จสักทีมีแต่เรื่องที่ต้องแก้ไขค่ะแม้ว่ากระทั่งจะเป็นรูปภาพแบบนี้ก็ไม่ได้นะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยตกแต่งแบบสวยงามเป็นกระจกแบบนี้เลย โอ้ยนั่งแล้วสบายตามากเลย แต่ชีวิตไม่สบายอย่างที่คิดค่ะ โต๊ะทำงานที่เหมาะสมจริงๆ คือโต๊ะทำงานที่ข้างหลังโล่งแบบนี้นะคะ ไม่มีรูปภาพ ไม่มีชั้นวางเอกสาร ถ้าคุณต้องการชั้นวางของคุณจะต้องวางไว้ด้านข้างค่ะ ชอบกดติดตามกดหัวใจกดแชร์ให้พลอยใสเพื่อความรู้ดีๆด้วยนะคะ ดวงดีสร้างได้ค่ะ